นะเกาหลีเหนือเมื่อคืนนะครับก็มีข่าวที่ค่อนข้างไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานะมีข่าวเรื่องของการออกมาเตือนวอชิงตันเลยนะว่า อาจจะได้เจอ ballistic missile นะที่ powerful ที่สุด ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะที่เคยมีมาของเกาหลีเหนือประมาณนั้นนะก็คล้ายๆกับ เนี่ยขู่นิดนึงนะว่าอย่าบังคับกันมากเกินไปนะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะมีการ ขยับเขยื้อนเรื่องไอ้ ballistic missile ที่ powerful ที่สุดนะประมาณนี้มีการขู่ไอ้ที่ผ่านมามันเป็นแค่ลูกทดลองลูกเล่นๆนะลูกจริงๆเดี๋ยวมีอีกนะก็เป็นข่าวที่ต้อง aware ไว้หน่อยแล้วกันนะฮะเพราะถ้ามีการยิงขึ้นมาเนี่ย แม้ว่าจะยิงไปตกที่ทะเลก็ตามเนี่ยก็หุ้นก็ร่วงได้นะหลายๆอย่างก็ขยับได้เพราะฉะนั้น เผื่อไว้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการพิจารณาการลงทุนนะ เมื่อวานเราพูดถึงเรื่องของ asset allocation แล้วนะครับผมมาพูดย้ำหลายรอบแล้วว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นคริปโตนะฮะคุณจะเข้ามาด้วยสาเหตุอะไรก็ตามคุณจะเข้ามาด้วย bull run คราวที่แล้วครั้งก่อนครั้งนู้น คุณจะเข้ามาด้วยกันเพื่อนไปชวนแล้วคุณก็มาเล่น DeFi แล้วเพื่อนไปชวนคุณก็มาเล่น meme coin คุณก็มานู่นนี่นั่นแล้วคุณก็ได้กำไรหลาย x คุณจะเข้ามาด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ย หลังจากเข้ามาแล้วให้ศึกษานะอยากจะเตือนเรื่องนี้นะครับได้กำไรแล้ว allocate นี่คือสิ่งที่นักลงทุนพลาดได้กำไรแล้ว allocate ให้ดี allocate ในที่นี้คือกระจายสินทรัพย์ให้ดีสินทรัพย์เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงไม่เท่ากัน ผมไม่ได้อยากให้ทุกคนต้องอยู่ในคริปโตตลอดไปนะหรือบางที คุณต้องมองเรื่องการเก็บ store value ด้วยนะครับเช่นคุณไปเล่นมาละคุณจะเก็บอะไรเป็น value ของคุณในการบอกว่านี่คือ value ของคุณหลายคนเนี่ยได้กำไรมา 100% เนี่ยเยอะๆเลยนะก้อนเนี้ยได้มาเยอะมากเลยแล้วคุณก็เอาใส่กลับไปในคริปโตไปเก็บในคริปโตเหมือนเดิมอย่างเงี้ยไม่ได้เรียก เก็บเป็น store value คุณไป speculate ต่อแล้วปรากฏว่าไอ้ speculate ทั้งหมดเนี่ยมันก็หายไปหมดนะฮะ หรือมันก็ไม่ขึ้นไงไอเหรียญที่คุณไปต่อมันไม่ขึ้นไอเนี้ยคือความผิดพลาดหนึ่งที่นักลงทุนรายย่อยอาจจะไม่ได้มีภูมิเวลาเราได้กำไรเยอะๆเนี่ยเราต้องเรียนรู้ในการบริหารจัดการ ส่วนหนึ่งเอาขึ้นมานะหลายคนบอกว่าเอาไปซื้อสิ่งที่อยากจะซื้อเลยนะพอได้กำไรมาอยากซื้ออะไรไปซื้อเลยจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะ ได้กำไรปั๊บเนี่ยคุณซื้อเลยเช่นคุณอยากซื้อคอมมานานแล้วนะ M3 มันแพง ได้กำไรช็อตนี้มา 50x เอาวะให้กำลังใจตัวเอง ก็ซื้อเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหม อย่าไปเสียดายคิดว่าโอ้โหพี่บิ๊กโอ้โหตั้งราคาขนาดนี้เดี๋ยวนี่ถ้าเกิดเอาไปเข้ามีมอีกตัวมันเด้งทีอีก10เด้งผมได้เพียบเลยนะเนี่ยสมมติ100,000อ่ะโอ้100,000มาซื้อคอมเอาโอ้โหถ้าผมเอาไปเข้า อะไรอะไอ้คอกอินุนะแล้วเด้งอีกสัก 10x โอ้โหผม ถ้าเนี่ยมันนั่นมันบนความสมมุติทั้งนั้นเลยนะฮะ มันไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณมันไม่มีอะไรชัวร์ๆหรอกนะครับแล้วก็คุณคิดกลับกันไหมว่าถ้ามันไม่ขึ้นแล้วคุณจะได้อะไรแต่อันเนี้ยคุณก็จะได้คอมมา1เครื่องเลยคุณได้ value อะนะสำหรับผมมันคือ value มันคือรางวัลที่คุณ บากบั่นศึกษาอ่านข่าวเทรดมาอะไรเงี้ยต้องให้รางวัลตัวเองนะ เป็นอะไรบางอย่างก็ได้ value เป็นของหรือจะ value เป็นไม่รู้อะนะ value คุณอาจจะเป็นการซื้อ Bitcoin ถ้าคุณคิดว่า Bitcoin คือจุดเก็บstore value ของคุณ แล้วคุณได้มองการเติบโตพอร์ต Bitcoin ของคุณมันขึ้นหรือไปเก็บทอง อันนี้ก็เป็น value ถูกป่ะ อะไรที่มันเป็น value ที่คุณคิดว่ามันคือ value คุณต้องใส่ไปนะ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าคุณกลับไป speculate เหมือนเดิมเนี่ยลำบากนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ อยากเตือนเสมอ และทำไมมันต้องพูดอย่างเรื่องนี้ เพราะเนี่ยมันก็เลยก็ต้องมานั่งติดตามภาพใหญ่ของโลกไงว่าจริงๆแล้วสินทรัพย์ตัวไหนน่าสนใจ เพราะสุดท้ายทุกๆสินทรัพย์มันเชื่อมโยงกันด้วยสภาพเศรษฐกิจ สภาพการเมือง มันก็ลิงก์กันไปหมด คริปโตมันอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้หรอก มันก็ต้องอยู่กับ หุ้น อยู่กับทอง อยู่กับ เนี่ยแหละไบเดนสีจิ้นผิง แถวเนี้ยแหละ มันต้องอยู่นะ แล้วก็มันจะนั้นเลิกเล่นคริปโตแบบปิดหูปิดตาได้แล้วนะฮะ แบบกูไม่สนใจอะไร กูแค่ รอซื้อเหรียญเด้งๆก็พออะไรเงี้ย เรื่องอื่นกูไม่สน เพราะมันฟังแล้วมันยาก มันก็จะอยู่แค่ประเดี๋ยวประดาวไง คุณก็จะอยู่ได้ไม่นานนะถ้าคุณอยากอยู่นานๆ มันถึงเวลาแล้วนะครับ วันนี้ ผมก็เลยเล่าให้มันง่ายที่สุดแล้วนะ เรื่องที่มันยากๆที่คุณต้องไปอ่านเองแล้วมันยากๆเนี่ย ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังตอนเช้าแบบง่ายๆ อย่างน้อยคุณก็รู้ว่าเนี่ยอะเกาหลีเหนือก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่คุณอาจจะต้องมองนะครับเพราะว่าถ้ามันยิงขึ้นมา ก็แล้วมีแผนอะไรบ้างไหมนะแน่นอนมันก็ต้องร่วงลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่ามันจะเป็นอีกคู่หนึ่งของปีหน้านะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ รัสเซียยูเครนมีฮามาสอิสราเอลแล้วจะมีอีกหรือเปล่า <laughs> ปวดหัวเหมือนกันนะฮะขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามยังไงฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็สนับสนุนช่องได้ที่ปุ่มจอยด้านล่างที่ YouTube นะฮะก็เริ่มต้นเดือนละ100บาทตกวันละ3บาท <laughs> ลงไม่แพงเกินไปนะได้เลยขอบคุณที่ติดตามสวัสดีทุกคน Have a nice day ครับบ๊ายบาย